เมนูเด็ด ต้มเนื้องัวน้อยพี่น้อง งัวน้อยตกน้ำ เพิ่นเอามาขายให้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวต้มเปื่อยๆ ครับ จิ้มแจ่ว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเซียงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กะมื้อนี้ได้งัวน้อยตกน้ำพี่น้อง บ่แม่นงัวน้อยตกตมนะครับ มื้อนี้ เมนูมื้อนี้คือว่างัวน้อยเพิ่นออกใหม่ๆ เนาะ ก็กำลังแข็งแรง เดินย่างไปกินน้ำว่าซั่นน่ะ เพิ่นอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละครับ ก็เลยได้มาก็เลยซอยจุ๊ก้อยอิหยังก็ดูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดเมนูใหม่ก่อนนะ ต้มเปื่อยๆ ก่อนนะ ก็เลยว่าต้มเปื่อยๆ กินกับแจ่วดีขมๆ คือเก่าพี่น้องนี่ เต็มถ้วยครับ ผักก็มีอย่างที่ ผักก็บ่มีหลายเนาะพี่น้องเนาะ เลิกงานมาพี่น้อง ทำงานเพิ่นเอามาให้เนาะครับเนาะ แต่แจ่วพริก แจ่วดีนี่สุดยอดครับ ขมอำลำ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ โอ้ นึ่งใหม่ๆ พี่น้อง ข้าวใหม่ซ้ำ โอ้ มาพี่น้องมา จวด อุ้ย นี่ยังฮ้อนๆ เลยครับ เฮ็ดมาใหม่ๆ เนื้อเปื่อยๆ เนาะ แล้วซดฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ครับผม อู้ คักๆ คำข้าวยังฮ้อนอยู่ ตำแจ่วดีก่อน งัวน้อย งัวน้อยกำลังออกมาก็ประมาณบ่ถึงปานใด เพิ่นบ่ได้เบิ่งบ่ได้อันนี้เพิ่นว่า เข้ากันครับ ไปเห็นเพิ่นเฮ็ด ไปกินน้ำ ไปตวงน้ำครับ ซดฮ้อนๆ พี่น้อง อากาศเย็นแฮง ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ มันสิก็เย็นคือกัน โอ้โห ฮ้อนๆ เลย ซดฮ้อนๆ เลย สุดยอดแล้วครับ แจ่วดีขมๆ อะ เว้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใหม่ๆ ครับ หมู่เอามาฝาก เพิ่นอยู่ทางอุบล ซดใส่กันเลยครับ ฮ้อนๆ โอ้ สุดยอดพี่น้อง อากาศเย็น ยามอาบน้ำก็เปิดน้ำเก่า เทน้ำเก่าถิ่มพี่น้อง เทน้ำเก่าถิ่มก็เปิดใหม่ อาบบ่ได้ เย็นแฮง มาพี่น้องมา กันฮ้อนพี่น้อง ไปกินงัวน้อยตกต้ม บ่าวเซียงกินงัวน้อยตกน้ำ เปื่อยแล้ว เอ็นแจ่วพี่น้อง อร่อยแฮง หนาวๆ ซดฮ้อนๆ นะ ต้มเปื่อยๆ พี่น้อง งัวน้อยมันตกน้ำเนาะ คือว่ามันบ่ได้สด บ่าวเซียงก็เลยต้มดีกว่า ต้มเปื่อยๆ ครับ เตาถ่าน สุดยอด โอ้ มีแฮงพี่น้อง ซดฮ้อนๆ สุดยอดเลย แจ่วก็พอแจ่ว ขมอำลำ มาคุยกับแจ่วขม ขอบคุณครับพี่น้อง อื้อหือ มีแฮง ซดฮ้อนๆ ยามหนาวๆ พี่น้อง เดี๋ยวขาโตหนึ่งพี่น้อง เนี่ย ตอนใหญ่ๆ โอะๆ เลย มาครับ ยอดพี่น้อง มันสิบ่ฮ้อน บ่เขือเทศ เข้าท่าครับ จุ่มแจ่วดีจังนะ ยอดดีครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ๆ ฮ้อน แกงก็ฮ้อน แจ่วก็ขม ขมดำ เนื้อพี่น้อง เนื้องัวน้อย มื้อนี้งัวน้อย บ่ได้เกือกต้ม เกือกดีพี่น้อง เกือกดี คักอีหลี อื้อหือ ยอดพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ ครับ น่าทาน ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชม กินบ่เบิดดอกพี่น้อง หลาย ฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อ สวัสดีครับ